มันก็ร่อแร่นะครับ อย่าฝืนศรัทธาประชาชนเลย นะครับอย่าให้มันลุกลามไปกว่านี้ ลาออกเถิดถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ลาออกพรรคร่วมรัฐบาลก็ลาออกเถิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรครวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติคำผวนก็คือว่ารวมธาตุสร้างชัย พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ เจอกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็มาเยี่ยมให้กำลังใจมวลชน ที่มาทวงถามความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดิน ทำกิน รวมทั้ง จะมาทวงถามว่าทำไมที่ดินเนี่ย ให้ต่างชาติเช่าได้ ประชาชนคนไทยเช่าไม่ได้ ก็ยังไม่ถึงเวลา ผมถือโอกาสนี้มาพบปะพี่น้องประชาชนสนทนาปัญหาการเมือง เพราะการเมืองเป็นเรื่องโสมม ประชาชนก็เลยล้มลุกคลุกคลาน เพิ่งจะลงมาจากอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิ ไปสังเกตการ เมื่อเช้าก็ถ่ายทอดช่องเล็กไปแล้ววันนี้ช่องใหญ่ก็ไม่ย้ำแต่เรียนไปยังท่านสนธิลิ้มทองกุลจตุพรพรหมพันธุ์และคณะ เรียกร้องให้นายกลาออกได้ แต่อย่าแขวงด้วยการเรียกร้อง ให้ทหารออกมายึดอำนาจด้วยความสะใจ ประเทศมันจะบรรลัยยี่สิบปีที่ผ่านมายึดแล้วยึดอีก ไอ้พวกยึดอำนาจแต่ละตัว รวยล้นฟ้า ประชาชนยากจนเช่นเดิม เป็นแค่เครื่องมือชั่วครั้งชั่วคราว ให้พวกนั้น ไต่บันไดสู่อำนาจและผูกขาดผลประโยชน์ จบ ข้าวสุราษฎร์ธานีเจอสองซ้ายขวา ตำรวจจราจรตั้งจับหมวกกันน็อก เห็นจอดก็เป็นแถว ตั้งโต๊ะรับเงินกันเพลิน หลายคนถามผมมาว่าทำยังไงนายพลหมวกกันน็อกนี่ อ้าว ก็ผมบอกว่าเมื่อกฎหมายมันออกมาแล้วต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ถ้าไม่อยากให้บังคับใช้ ก็ต้องไปแก้กฎหมาย แต่เขาคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน ว่าอุบัติเหตุเพศภัยนี่หนักมันจะได้เป็นเบา การที่ขับรถอยู่ดีๆอุบัติเหตุมันไม่ได้บอกนะว่าเฮ้ยมึงจะล้มแล้วรีบใส่ เขาป้องกันความปลอดภัยของประชาชนหลายคนบอกว่าจนไม่มีเงินซื้อหมวก อืม ก็เป็นเหตุผลที่พอฟังได้ ก็เลยผมบอกว่า ถ้ารัฐบาลเอาจริงเอาจังเรื่องนี้ อย่าชวนกันคุยนะแม่ประชุมเรื่องอื่น ถ้ารัฐบาลเอาจริงเอาจังเรื่องนี้ ลองใช้งบกลางสักห้าหมื่นล้านดูสิ ใช้งบกลาง ผ่านไปยังอบตเทศบาลต่างๆซื้อหมวก ให้ประชาชนผ่อน หรือแจกฟรี เงินโครงการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำการโกงนี่เป็นแสนล้านหลายแสนล้านยังทำกันได้ ลองเอางบกลางของนายกสักห้าหมื่นล้าน ซื้อหมวกให้ประชาชน ให้ผ่อนก็ได้แจกฟรีก็ได้แล้วให้รักษาไว้ ถ้าซื้อหมวกให้หมวกหายและไม่สวมปรับให้หนัก ขึ้นแบล็คลิสต์ ไม่จนดอกให้ประชาชนเนี่ย ทีนี้ประชาชนก็เช่นกัน ผมไม่ใช่ว่ายกตนข่มท่าน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ยังไม่มีหมวกกันน็อกเลยกฎหมายไม่บังคับ ผมซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันแรก เพื่อความปลอดภัยผมซื้อหมวกกันน็อกตอนนั้นสามร้อยแปด คุ้มคางด้วย เพราะผมถือว่าความปลอดภัยชีวิตของผมเองไม่ต้องให้ใครมาบังคับหรอก ก็เลยอยากจะเปรียบเทียบไม่ใช่ยกตนข่มท่าน หลายคน หัวตัวเองชีวิตตัวเองลูกเมีย บุตรภรรยาสามีรอที่บ้านพี่น้องนี่ เมื่อมึงไม่รักหัวของมึงเนี่ยหัวของมึงชีวิตมึงมึงไม่รัก มึงจะรักสังคมประเทศชาติได้อย่างไรนี่ถ้าพูดแบบหยาบๆหัวมึงชีวิตมึง มึงยังไม่ปกป้อง แล้วมึงจะปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติได้อย่างไร เป็นสิ่งที่น่าคิดปากหมาอย่างเนี้ย ไม่สมควรสมัครผู้แทนผมนี่ เอาใจใครไม่ได้ ก็เลยอยากจะกระตุกเตือนพี่น้องประชาชนทั้งหลายนี่สวมเถอะครับ รัฐบาลก็จัดงบลงมาสำหรับคนที่ยากจนจริงๆสวมเพื่อความปลอดภัยและก็ ร่วมกันรณรงค์ ปรับ สองพัน อะไรต่างๆนั้นมันตามกฎหมายปรับร้อยเดียวก็ได้สองร้อยก็ได้ สาระสำคัญที่มาพูดในวันนี้ อยากจะให้มีการเสนอกฎหมาย แก้กฎหมายโดยการล่ารายชื่อประชาชนสักแสนชื่อล้านชื่อ เพื่อยกเลิก รางวัลเงินนำจับเงินค่าปรับต่างๆที่ให้ตำรวจให้เจ้าหน้าที่ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยกเลิก มีเงินเดือนอยู่แล้ว เมื่อรางวัลเป็นสิ่งล่อใจ เจ้าหน้าที่ทั้งหลายมันก็อยากได้รางวัลออกไปออกไปใบสั่ง เออกล้องจับความเร็วก็ว่ากันไป ในขณะที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยขี่รถยนต์แรงม้าสองสามร้อยแรงม้าเข็มไม้สามร้อยมันก็เหยียบกันตายโหงแม้จะไม่เหยียบ มันก็ขึ้นเองรถมันแรง ไอ้กระทรวงอุตสาหกรรมนี่ ส่งเสริมให้มีการผลิตรถยนต์แรงม้าสูง เมื่อแรงม้าสูงเมื่อเหยียบมันก็ไหลแล้ว เพื่อมันจะได้เก็บภาษีสูงๆเอามาแดกมาโกงว่ายังไงก็ช่างมัน มาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แล้วก็เอาเงินของประชาชนไปซื้อกล้อง ให้ตำรวจมาจับความเร็วกล้องละหลายพันหลายหมื่น ความคิด แค่นี้เองผู้บริหารประเทศที่ผ่านมานี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรียนไปแล้วว่ากระทรวงอุตสาหกรรมนี่จำกัด การผลิตรถยนต์เลยมึงผลิตได้แต่อย่าให้เหยียบเกินร้อยยี่เหยียบไปตายโหงเครื่องพังก็ไม่เกินร้อยยี่มันจะมีปัญหาไหม ทีนี้ ผมไม่มีเวลาพูดรายละเอียดหรอกพูดไปก็แค่นั้นแล้วเพราะผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ทีนี้เงินเมื่อไม่ให้รางวัลนำจับแก่ตำรวจ ตำรวจก็ไม่มีแรงจูงใจบางทีนี่ก็หวังรางวัลนำจับรางวัลนำปรับปรับได้แต่ให้รางวัลนั้นเนี่ย เอามาปรับปรุง ขนส่งจราจรไม่ว่ารถเมล์รถแท็กซี่อะไรก็ตามแต่ ให้มันสะดวกสบาย ประหยัดนั่งฟรีได้ก็ดีเอาภาษีจากการปรับนี่ ไม่ต้องให้ตำรวจแล้ว ปรับปรุงขนส่งสาธารณะให้มันสุดยอด ประชาชนจะได้จอดรถลดมลพิษไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสิน นั่งฟรีไปเลย แต่เนี่ยเมื่อ ขนส่งมวลชนไม่เอาไหนเนี่ย คนก็ซื้อรถยนต์กันเต็มหมดวันนี้มาศาลากลางสุราษฎร์ดูเถิดดูเถิดเอาไว้ดูหน่อย อืม จอดกันเต็มหมดดูไหม ไม่มีที่จอดแล้วหน้าศาลากลางนี่ ต่างคนต่างขับเพราะอะไรเพราะมันไม่รู้จะนั่งรถอะไรไม่ขับมานี่ เออ ทีนี้เนี่ย นี่แหละครับผมจะรณรงค์เป็นหัวหอก เสนอกฎหมาย ล่ารายชื่อสักแสน เร็วๆนี้พร้อมกับไปพร้อมกับคาราวานระดมทุนร้อยล้านนี่แหละ แก้กฎหมายนี้ไม่ต้องมีรางวัลนำจับ ไอ้ตำรวจทางหลวงเนี่ยว่างานเยอะได้ยังไงไปตั้งกล้องนั่งเปิดแอร์เย็นฉ่ำเปลืองภาษีเปลืองน้ำมัน นั่งจับความเร็วรถยนต์ประชาชน หลายคนด่าผมว่าเขาทำตามหน้าที่หน้าที่อัปรีอย่างนั้นอย่าทำเลย เออ นี่แหละปากผม ต่างประเทศเขาไม่ได้มานั่งนั่งจับกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ต้นเหตุสิว่าปัญหานี่ นะครับ ผมอย่างนี้เอามาพูดแล้วมันขี้โมโห มันเจ็บแค้นสสทั้งหลายที่ไปจากพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ไม่เคยพูดไม่เคยบ่นหรอก แม้กระทั่งในขณะนี้ไปด่าแต่นายกอุ๊งอิ๊ง ผมบอกนายกอุ๊งอิ๊งมันปลายเหตุไปแล้วแต่ที่มันเกิดอาเพศเพราะสสทั้งหลายพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลทั้งหลายมึงไปค้ำขาเก้าอี้นายก เพียงแต่มึงถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลถ้าไม่ถอนประชาชนในพื้นที่ขับไล่แม่มันไปบอกกูไม่เลือกมึงแล้วถ้ายังไปหนุนลูกทักษิณนี่ แต่ประชาชนหลงลืมไปด่าเฉพาะอุ๊งอิ๊ง วันนี้อยู่สุราษฎร์ธานีรวมไทยสร้างชาติทั้งนั้น ด่ารวมไทยสร้างชาติจังหวัดสุราษฎร์สิ ถ้ามึงยังไม่ถอนตัวจากวิ่งกูจะไม่เลือก แค่นั้นเอง แต่ไปด่าปลายเหตุไปด่าปลายเหตุ เออพูด มั่วไปอย่างนี้ล่ะ นะครับเรื่องจราจรเรื่องใบสั่งเห็นเมื่อกี้ในหมวก เพื่อความปลอดภัยตัวเองใส่ไปเถอะครับ อุบัติเหตุเพศภัยมันไม่ได้บอกอ่ะ ถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ประชาชนไม่สามารถที่จะสร้างวินัยได้ รัฐบาลไม่สามารถจะจูงใจประชาชนให้ปฏิบัติตามกฎหมายได้ประเทศไทยชิบหายชิบหายเพราะอะไรเพราะประชาชนมันได้คุณภาพ ต่างประเทศเขามีวินัยอ่ะ เริ่มต้นจากการมีวินัยก่อน เพราะความไม่มีวินัยความไม่รับผิดชอบ ยอมขายเสียงให้กับโจร เอามาซื้อคนละร้อยคนละพันขายแผ่นดินเกิดให้กับโจร ไปปล้นตัวเอง ยกตัวอย่างเขตแปดนครศรีธรรมราชเลือกตั้งที่ผ่านมา หมดกันเป็นร้อยล้าน ไอ้คนซื้อมันมีสิทธิ์ซื้อ มันคือผีกระสือทางการเมือง แต่ประชาชนคนที่รับนี่รับเงินคนที่ ซื้อเสียงแล้วไปเลือกคนไม่ซื้อนี่มันจะตายโหงหรืออย่างไร นี่แหละครับ ความที่เราไม่ได้ปลูกฝัง รักชาติกันจังไปคลั่งอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่ขายชาติให้กับโจรไปปล้น มันย้อนแย้งนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่ง ขายชาติตัวเองให้กับโจร แล้วไปด่างุนเซน ที่ประเทศมันเป็นเช่นนี้ เพราะเราได้สสซื้อเสียง เข้าไปค้ากำไรหากินกับประเทศชาติ มันจะเกิดความมาเพศ อย่าไปด่าแต่งุนเซน เชิญนะ งุนเซนจะออกใช่ไหม
แต่ถ้าเอ่อถ้า
ครับ ก็ฝากไปยังหมวกกันน็อก กฎหมายมาเป็นกฎหมายแล้วเลิกราไม่ได้หรอก ทีนี้ที่ภูเก็ตตำรวจไปจับหมวกกันน็อกเด็กจับมอเตอร์ไซค์รู้สึกว่านี่ มีคนมาด่าตำรวจ บอกว่านักเรียนจับได้ยังไง ก็กฎหมายมันเป็นกฎหมายอะ นักเรียนเนี่ยใบขับขี่ก็ไม่มีขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปดูหน้าโรงเรียนเถิด จอดกันเต็มหมดหน้าโรงเรียน ใบขับขี่ไม่มีหมวกก็ไม่ใส่ เราที่นี่ถ้าออกกฎหมายมาว่านักเรียนเนี่ยต้องมีใบขับขี่อายุเท่าไหร่ถึงขับรถได้เนี่ยพ่อแม่จะประหยัดนะ อันนี้ลูกเนี่ยไปรบเร้าพ่อแม่ว่าต้องซื้อมอเตอร์ไซค์ ถ้าไม่งั้นไม่ไปโรงเรียน เด็กมันก็ขี่แว้นกันเต็มถนนไปหมดแล้วมาโทษเจ้าหน้าที่บางครั้งเนี่ย มั่วทั่วหมดเลยบ้านนี้เมืองนี้ นะครับ ผมก็บ่นไปอย่างที่เห็นนะ อย่าเอาสาระกับผมเลย นะครับ นายกรัฐมนตรีก็เช่นกัน ผมสังเกตดูนะครับนายกรัฐมนตรีใครที่เป็นนายกเนี่ยไม่ว่าจะยังไง ทำโพลทุกครั้ง จะต้องมาอันดับหนึ่งตลอด แม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์ที่ยึดอำนาจมานี่ ทำโพลทีไรพลเอกประยุทธ์นำหน้ามาตลอด เพราะเป็นนายกรัฐมนตรี แต่แปลกเป็นอย่างยิ่งอุ้งอิง ลูกของเศรษฐีทักษิณนี่ ทำโพลทุกโพลตอนนี้แซงลูน ลงไปอยู่อันดับบวย นายกรัฐมนตรีลงไปอยู่อันดับบวย พรรคประชาชนที่ไม่ได้เป็นร่วมรัฐบาล ไม่ได้เป็นรัฐบาลไปฝ่ายค้าน กลับมาเป็นที่หนึ่งคนต้องการให้เป็นนายก คนต้องการให้เป็นรัฐบาล แปลกไหม อุ้งอิงลูกสาวเศรษฐี ไม่ติดอันดับไม่ติดฝุ่น แต่พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้าน เป็นความต้องการของประชาชน นายกรัฐมนตรีต้องพิจารณาตัวเองนะ เออว่าทำไมเรตติ้งมันตก ก็เหตุที่เรตติ้งตกเพราะว่า จัดตั้งรัฐบาลไม่ตรงปกโกหกประชาชนปล้นอำนาจ มีความผิดฉกาจฉกรรจ์ขนาดนี้ โทรศัพท์ไปหารือกับฮุนเซน แล้วเขาเอามาแฉ มันเป็นสิ่งที่น่าอับอายทำลายเกียรติยศทำลายประเทศ อย่างทุเรศ อยากจะเป็นนายกต่อ อยากจะเป็นนายกต่อผมไม่ว่าแล้วครับถ้าฝีมือของนายกเนี่ยมันสุดยอดไม่มีใครเทียมทันมีประสบการณ์มีความกล้าหาญแต่นี่ฝีมือนี่อย่าว่าแต่นายกประเทศเลย นายกอบตนายก สมาคมยังเป็นไม่ได้นะครับนายกองค์อิง ลาออกเถอะครับให้คนอื่นมาเป็นแทน หรือว่า เลือกกันใหม่ถ้าเขาเลือกมาก็ค่อยเป็น อย่าดันทุรังมันจะพังพินาศผมเสียดายอนาคต เด็กสาวคนนี้ แล้วก็ผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยอะไรบางคนไอ้เท่าหัวงูทั้งหลายแหละไปไปยุไปแย่อุ้งอิง อุ้งอิงเขาเป็นผ้าขาวนะ อุ้งอิงเป็นผ้าขาว แต่ผู้ใหญ่ในพรรคทั้งหลายนั่นแหละไปให้องค์ความรู้ผิดๆหรือว่าไปเชื่อฟังคุณพ่อมากเกินไป เพราะฉะนั้นแม้จะโปรดเกล้าครม.แล้วเนี่ย มันก็ร่อแร่นะครับ อย่าฝืนศรัทธาประชาชนเลย นะครับอย่าให้มันลุกลามไปกว่านี้ ลาออกเถิดถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ลาออกพรรคร่วมรัฐบาลก็ลาออกเถิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรครวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติคำผวนก็คือว่ารวมธาตุสร้างชัยสววันชัยอดีตสวบอกว่า รวมไทยสร้างชาติรวมธาตุสร้างชัยเป็นไปไม่ได้ที่จะรวมธาตุสร้างชัยชนะ ดังนั้นถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งประกาศถอนตัวออกจากประชาธิปัตย์ไปจัดตั้งพรรคใหม่หวังปฏิรูปแต่ถ้าลูกลูกลูกคำคำเรียบร้อยสมัยหน้าศูนย์พันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผมยังไม่หัวขาด ศูนย์พัน ผมจะปลุกระดมพี่น้องประชาชนผมมั่นใจว่าปีนี้ ผมจะรวบรวมจิตวิญญาณพี่น้องประชาชนได้ อย่างเหนียวแน่น เพราะผมไม่มีต้องการอะไร แต่ต้องการให้แผ่นดินร่มเย็นเป็นสุขปลุกพี่น้องประชาชน ให้คลั่งไคล้ให้เกลียดชัง ไม่ต้องไปทำร้าย ข้าวกูหากามันทิ้ง มันคือสิ่งโสโครกทางการเมือง นะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับว่า ทุกวันนี้มันโลกโซเชียล ใครทำอะไรเนี่ย มันปกปิดไม่ได้ ดังนั้นทรัพย์สินมากมายทักษิณลุงอิงกินตลอดชาติก็ไม่หมดอย่างที่เรียนได้ทราบ อย่าทำการเมืองหน้าซื่อใจคดเถอะครับ บรรดาพรรคการเมืองที่ไปหนุนทั้งหลายมีแต่เศรษฐีพีรพันธ์รวยนับพันล้านเอกนัฏพร้อมพันธ์ไอ้ขิงรวยนับพันล้าน หัวหน้าประชาธิปัตย์เฉลิมชัยก็รวย และยังต้องการอะไรอีกอ่ะ ทำไมไม่ทำการเมืองคุณธรรม ถ้าทำการเมืองและยำตำบอล ท่านก็จะถูกประชาชนถอนรากถอนโคนไม่ช้าก็เร็ว เอาแค่นี้พอ พูดมากเรื่องมาก ดังนั้นฝากพี่น้องประชาชนถ้ารักตัว ก็สวมหมวกเถอะครับ รถยนต์ก็คาดเข็มขัดนิรภัย หลายคนไม่คาดเข็มขัดขี่รถเร็วพอรถชนปั้งกระเด็นออกนอกรถตาย เออ ด้วยความห่วงใย โชคดี ปลอดโรคปลอดภัยครับ
Music. Start.